สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมดร.วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
และดิฉันเอิร์ธสายสว่าง
กับรายการ I Like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ทุกด้านครับพี่เอิร์ธวันนี้เราไปไหนกันครับ
I like ค่ะ ค่ะ วันนี้จะพาอาจารย์มาที่ร้านอาหาร sampoong นะคะ
ครับ
ร้านอาหารเกาหลี ที่อยู่ที่สุดซอยสุขุมวิท 39 ค่ะ
ครับ โดยรสชาติเป็นของกุ๊กเกาหลีอะไรเกาหลีที่แท้ๆเลยต้องมาร้านนี้
เป็นวัฒนธรรมการกินของเกาหลีเลยค่ะ
ครับใครคิดถึงอาหารเกาหลีต้องอย่าลืมมาที่นี่กันเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะขณะนี้เราก็ได้มานั่งอยู่ที่ร้านอาหาร sampoong นะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกับคุณจีคุกโบนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะ
ครับคุณจีคุกโบเนี่ยนะครับ
อืม
เปิดบริการร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ1 ปีนะครับ
สาขานี้
ครับ
แล้วก็ sampoong นี้อยู่ในเมืองไทยนานหรือยัง
ประมาณ7 ปีแล้วครับ
ครับในเมืองไทยมีกี่สาขาแล้ว
สามสาขาแล้วนะครับนะครับ
3 สาขาแล้วมีที่ไหนบ้าง
สีลม
สีลมสุรวงศ์ครับ
ถนนสุรวงศ์นะครับแล้วก็พระรามสาม
พระราม 3
สามดึก SB นะครับ
ครับแล้วก็ที่นี่
อืม
ครับผม
3แห่งด้วยกันนะครับ
อืมอยากให้คุณจีแนะนำอาหารจานแรกเลยนะคะ รู้สึกว่าที่นี่จะมีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็มี
ครับ
à la carte ตามสั่ง
ครับ
ครับผม
คุณจีเริ่มมาแนะนำอาหารจานแรกเลยดีกว่าค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับแต่ว่าพรีเมียมนะเป็นพรีเมียมครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็
ครับลิปอายครับ
ribeye นะครับ ribeye แต่ว่าภาษาเกาหลีโกตึงซิมครับ
อืม
โอ้
โกตึงซิม
ก็ตึงสิน
ครับ
ก็คือเนื้อสวยมาก
อ่าฮะ
ครับ
เออ
แล้วก็อันนี้ก็เนื้อสันคอนะครับ
สันคอ
ครับสัน
คอนะครับ
สันคอ
คอครับ
เป็นเนื้อแท้ๆ
เนื้อแท้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วต่อไปกุ้ง
แต่ว่า
กุ้ง
ครับอันนี้กุ้งแม่น้ำนะครับ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
อันนี้กับหมู
หมู
หมูหมักนะครับ
อ๋อหมูหมักด้วยหมักแบบเกาหลี
โอ้
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ผมครับ
แล้วเพื่อที่จะมาทำบาร์บีคิว
ครับผม
อ่า
อันนี้ก็คือย่างเกาหลีขนาดแท้นั่นเอง
ย่างเกาหลีขนาดแท้
ครับ ครับ
แล้วมาทำบาร์บีคิว
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนหลังนะคะ
ใช่ครับแล้ว
ครับ
อ่า
อุปกรณ์ที่เขาจะกินคนเกาหลีก็ต้องชอบกินกับผักใช่ไหม
เครื่องเคียง
ผักก็จะมีสีต่างๆเครื่องเคียงเนี่ยที่เป็นผักมีอะไรบ้างอันนี้ผมรู้จักนะกิมจิแน่นอน
อืม กิมจินี่รู้จัก <laughs>
ใช่ไหม
กิน
ใครๆก็รู้จัก
รู้จักกิมจิใครก็รู้จักคนไทยสมัยก่อนไม่รู้จักนะสมัยนี้คนไทยเนี่ยชอบกิมจิกันมากสั่งอะไรก็ต้องมีกิมจิอันนี้กิมจินี้เป็นยังไงพิเศษของที่นี่
กิมจิมาก ค่ะ
อันนี้กับ ทำที่นี่นะครับ
ทำที่นี่เลย
ครับ
ใช้การหมักสูตรของเกาหลี
ครับผม
นี่ก็สไตล์เดียวกัน
ใช่ครับแล้วก็น้ำจิ้มเท่ากันนะครับแต่ว่าอันนี้แตงกวา
อันนี้เป็นแตงกว
อืม
ครับก็
า
นี้
อันนี้วุ้นเส้นเกาหลีนะครับ
วุ้นเส้นเกาหลี
ครับอันนี้ก็มันบนนะครับ
มันบด
ครับผม
ค่ะ
แบบเกาหลีเหมือนกันนะ
แบบเกาหลีนี้สลัด
ครับ
ทานไปด้วยกัน
ครับผม
แล้วก็นี่
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้
สุดท้าย
อันนี้กับ
เหมือน
ซุ
ซุปกิมชีนะครับ
โอ
ปกิม้จิ
ซุปกิมจิเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคนเกาหลีเขาต้องกินข้าว
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยภาษาเกาหลี
แต่ว่าอันนี้ปับ
ปับ ครับแล้วก็น้ำจิ้มเขาต้องมีตั้งหลายสีเลย้
โอ
เห็นไหม
น้ำจิ้มอันนี้มาจากเกาหลีนะครับ
ครับน้ำจิ้มอะไรบ้างเนี่ยน้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไร
น้ำจิ้มกับอันนี้กับเผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึง
หวานนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้กับเกลือน้ำมันนะครับน้ำมันงาแล้วก็ใส่เกลือนะครับ
ครับผมน้ำมันงา
ใส่เกลือ
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเกาหลีนะลูกค้าชอบที่สุดนะครับ
ลูกชายชอบที่สุด
ครับอันนี้กับอันนี้สองอย่างนะครับ
ครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าเรามีหลายอย่างทีเดียว
เห็นไหม แต่ละชาติก็มีวัฒนธรรมการกินไม่เหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ที่เกาหลีผมเคยดูภาพยนตร์เรื่องแดจังกึม
อืม อ่า
เขาจะมีซังกุงโดยเฉพาะเลยนะสำหรับทำเครื่องปรุงเลย
อืม
เฉพาะเครื่องปรุงเนี่ยก็มีคนเก็บเป็นไห
อืม โอ้
ปรุงรสให้นะปรุงรส
กินอยู่คนเดียวเลยนะ special เลย
special เลยปรุงรสอันนี้ก็ทำเรื่องไอ้เครื่องอย่างนี้เครื่องผักเครื่องเคียงอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
อืม อืม แผนกเป็นแผนกเลย
เป็นแผนกเลยเพราะฉะนั้นคนเกาหลีเนี่ยจะพิถีพิถันเรื่องอาหารมาก
<laughs> จะเน้นมาก
ครับ
อ่าฮะ
นะครับ
คุณจีตอนเนี้ยมีโปรโมชั่นอะไรคะ
ร้านที่นี่กับเนื้อเป็นบุลโกกีนะครับ
อ่า
แล้วก็หมูเป็นบุลโกกีครับ
หมู ปกติ
มีสองอย่างนะครับแล้วก็ลดได้ 20% นะครับ
อ๋อลดถึง 20%
20% สีลมกับพระรามสามนะครับ
โอเค
แล้วก็ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์มาสี่คนแล้วก็ใจสามคนนะครับ
อ๋อมาสี่จ่ายสาม
ลดไปคนหนึ่งเลย
ครับ
ลดไปคนหนึ่งเลย
ฟรีครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่ามั้งครับเพราะว่าตอนนี้ต้องไปปรุงกันอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่เอิร์ธ อร่อยจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งกุ้ง ตัดสินใจไม่ถูก วันนี้รายการจะต้องขอกดไลค์ครับให้กับทุกเมนูของร้านนี้เลยนะครับ
ไลฟ์ วันนี้ก็ขอบคุณคุณจีมากนะคะ
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินของร้านแซมพุงในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคร
คร
สวัสัดีค่
บ
ับครับ
ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับกลับมาในช่วงหน้า Social News ครับ
การเงินเป็นเรื่องสำคัญ ต้องอยู่ในมือที่รู้จริง มืออาชีพที่ทำให้สินทรัพย์ งอกเงยไม่สิ้นสุด พร้อมๆกับสิทธิพิเศษที่ผมได้รับ ผมพบแล้ว คนดูแล แล้วการเดินทางของผมก็ได้มาพบกับจุดหมาย SCB First Privilege Banking
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
อย่าลืมนะครับไปร่วมงานบางกอกโอท็อปรันเวย์ 2013 นะครับ เราจะมีจัดเวทีเดินแบบโดยเชิญนางแบบกิตติมศักดิ์พร้อมกับนำสินค้าโอท็อปที่ผลิตจากผักตบชวา มาทำกระเป๋าที่สวยงามให้พี่น้องประชาชนได้เลือกซื้อเลือกดูเลือกช็อปได้ตาม แต่สวยงามครับเราจะนำสินค้าโอท็อปที่ดีๆมีคุณค่านี้สู่พี่น้องประชาชนครับ
Bangkok OTOP Runway 2013 29 สิงหาคมนี้ ณ ลานอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป สนับสนุนโดย กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Social News นะครับ เรื่องดีๆ เด่นๆ ในสังคมต้องกดไลค์กันในรอบสัปดาห์กันครับ
ไลฟ์ค่ะ
เรื่องแรกครับพี่เอิร์ธ
สัปดาห์นี้นะคะ ก็อาจารย์ชอบนาฬิกาไหม
อ้าวนาฬิกาครับ
นาฬิกานี่ก็นอกจาก
เป็นเครื่องประดับนะ
เป็นเครื่องประดับก็จะต้องมันจำเป็นด้วยนะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ก็นี่เลย Longines เนี่ยเขาเปิด flagship store แห่งแรกในเมืองไทยเลย
อ๋อ Longines นี่เป็นนาฬิกาสวิสชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเลยนะครับเขามีคอลเลกชันสวยๆ
ใช่ค่ะทันสมัยมากเลย
งามๆที่เราต้องไปชมกันพลาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ปักหมุดเลือกที่หมายทำเลทองใจกลางกรุง ล่าสุด Longines แบรนด์นาฬิกาที่สืบสานเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของสวิตเซอร์แลนด์ นำโดยมิสเตอร์เดวิดพอนโซ กรรมการผู้จัดการเดอะสวอตกรุ๊ปเทรดดิ้งประเทศไทย ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนาฬิกา Longines และวันชื่นทองเย็น ผู้จัดการแบรนด์นาฬิกา Longines ตัดริบบิ้นฉลองเปิด Longines flagship store แห่งแรกอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัว Longines Conquest Classic คอลเลกชันนาฬิกาสำหรับโลกแห่งความเร็ว และนาฬิกาบนหลังอาชารุ่นใหม่ล่าสุดจากบาเซลแฟร์เพื่อเชิดชูวิถีแห่งความสง่างาม สร้างตำนานความเป็นแบรนด์นาฬิกาแถวหน้าของสวิตเซอร์แลนด์มากว่า 180 ปี
วันนี้ Longines มาเปิดงานที่สยามพารากอนนะคะ เพื่อเปิดร้าน Flagship Store วันนี้เราเชิญนักข่าวและสื่อมวลชนมาเพื่อทำแถลงข่าวแล้วก็เปิดร้านค่ะ งานวันนี้เราได้นำนาฬิกามา 2 รุ่นนะคะ Conquest Classic กับ La Grande 100 Diamond สามารถมาเยี่ยมชมนาฬิกา Longines ที่ Flagship Store สาขาสยามพารากอนชั้น M ได้นะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้สัมผัสกับแบรนด์ Longines ได้อย่างเต็มที่ มีความเป็นส่วนตัว พร้อมพบประสบการณ์กับอาณาจักรแห่งไอเทมของนาฬิกา Longines อย่างครบครัน เลือกชมเสน่ห์ของความสง่างามและเสน่ห์แห่งนาฬิกาตำนานของ Longines ได้ที่ Longines Flagship Store ชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอน และตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
การสัปดาห์นี้นะ
ครับ
นิตยสารเปรียวเนี่ยเขาจัด
ครับ
Generation Y Top Vote
อืม
คือคนเราเนี่ยจะมีแค่สุขอะไรนะบุคลิกดีอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
บุคลิกสุขภาพฟันและปากก็ต้องดีด้วย
อืม ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีฟันแล้วคงอยู่ต่อไปไม่ได้แน่เลยเพราะฉะนั้นนะครับยาสีฟันฟูโอคาริลแล้วก็เปรียวเนี่ยเขาร่วมมือกันจัดงานขึ้นมาเพื่อหาหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับบุคลิกภาพดีหน้าตาดีแถมมีสุขภาพฟันที่ดีด้วยผู้ชนะได้รางวัลมากมายและมีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับของฟูโอคาริลเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้ยาสีฟันฟูโอคาริลร่วมกับนิตยสารเปรียว ได้จัดการประกวด Gen Y Guy and Girl 4 Contest 2013 by ฟูโอคาริล Auto 123 เพื่อเป็นการเฟ้นหาคนรุ่นใหม่ใส่เหล็กจัดฟัน โดยฟูโอคาริลเปิดโอกาสให้ชายหญิงอายุระหว่าง 15-25 ปี ที่มั่นใจในตัวเองใส่ใจสุขภาพฟันสำหรับไฮไลท์ภายในงานมีการแสดงโชว์ความสามารถพิเศษของผู้เข้าประกวดทั้ง 20 คน เพื่อคัดเลือกผู้ชนะชาย 1 คนและหญิง 1 คนเท่านั้น
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ Gen Y Guy and Girls นะคะ เราก็สนับสนุนเด็กที่ จัดฟันนะคะ ให้เข้ามาร่วมการประกวดครั้งนี้ ก็คือน้องๆ นอกจากจะ ได้เพื่อนใหม่แล้วนะคะ น้องๆจะได้ความรู้ความสามารถจาก การดูแลรักษาสุขภาพฟันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยเปิดโอกาสให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะคะ และสำหรับผู้ชนะเลิศในปีนี้นะคะ น้องๆจะได้ขึ้นปกนิตยสารเปรียว พร้อมเป็นพรีเซนเตอร์ของยาสีฟันฟลูโอคาเรลด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ทางนิตยสารเปรียวนะคะ มีเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ การประกวดสำหรับเด็กจัดฟันโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นเวทีแรกและเวทีเดียวของประเทศไทยนะคะ เราที่จะเปิดโอกาสให้กับน้องๆมาร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะ ติดตามได้นะคะในนิตยสารเปรียว แล้วก็ทางบริษัทฟลูโอคาเรลเองก็ดีนะคะ ก็จะมาร่วมกันให้กับรายละเอียดต่างๆ เมื่อใกล้ถึงวันประกวดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ น้องๆไว้ณที่นี้ด้วยที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
โดยในการประกวดครั้งนี้ได้ผู้ชนะเลิศ Gen Y Guy and Girl ปีที่ 4 สำหรับฝ่ายหญิงคือนางสาวสิริพรเกษมสุขหรือน้องโบ และฝ่ายชายคือนายกิติพลทิพยศยารัตน์หรือน้องอูสำหรับผู้ชนะเลิศได้รับรางวัลเงินสด 100,000 บาท พร้อมคว้าโอกาสดีๆในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง พร้อมถ่ายแฟชั่นปกนิตยสารเปรียว
ดีใจมากเลยนะคะ ที่นิตยสารเปียวแล้วก็ฟูโอคารินได้มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราสองคนค่ะ ได้เป็นผู้ชนะเลิศเย้
รู้สึกประทับใจครับ แล้วก็ไม่คาดฝันด้วยว่าจะได้ครับ
โบก็อยากจะฝากกิจกรรม Gen Y Guy and Girl นะคะ ครั้งที่ 4 นะคะ อยากจะบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนจัดฟันนะคะ ได้มาประกวด ซึ่งเป็นเวทีที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อยากให้มีเวทีนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
พักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้า I Like Thailand ครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
อย่าลืมนะครับไปร่วมงานบางกอกโอท็อปรันเวย์ 2013 นะครับเราจะมีจัดเวทีเดินแบบโดยเชิญนางแบบกิตติมศักดิ์พร้อมกับนำสินค้าโอท็อปที่ผลิตจากผักตบชวามาทำกระเป๋าที่สวยงามให้พี่น้องประชาชนได้เลือกซื้อเลือกดูเลือกช็อปได้ตามแต่สวยงามครับเราจะนำสินค้าโอท็อปที่ดีๆมีคุณค่านี้สู่พี่น้องประชาชนครับ
Bangkok OTOP Runway 2013 29 สิงหาคมนี้ ณ ลานอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป สนับสนุนโดย กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 25 ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
กลับเข้ามาสู่ช่วง I Like Thailand ครับ
I Like Thailand ค่ะ การคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนี่ยจัดงานมากมายเป็นประจำสัปดาห์นี้ก็เหมือนกัน
ครับ ใช่ มีงานเหมือนกันใช่ไหม
มีงานเหมือนกัน
นั่นก็คือโครงการ Find Your Fabulous นะครับโดยที่คืนนี้นะครับก็จะจัดที่ชื่อว่า Fabulous Night Exclusive Party กันนะครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะไปชมกัน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญด้านการตลาดท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อเพิ่มศักยภาพส่งเสริมการตลาดและบริการด้านสุขภาพ Health and Wellness ของไทย ภายใต้ชื่อแคมเปญ Find Your Fabulous วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อสร้างกระแสและกระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายเดินทางมาใช้บริการการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพในประเทศไทย ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและสร้างภาพลักษณ์ด้านมาตรฐานการให้บริการ สร้างช่องทางออนไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มผู้ให้บริการสุขภาพและท่องเที่ยว ขยายโอกาสทางการตลาดให้กับธุรกิจบริการท่องเที่ยวและอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่อุตสาหกรรมบริการท่องเที่ยวทั้งระบบ โดยได้รับเกียรติจากนายสุรพล เสวตเสรณี ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ภายในงานจะพบกับนวัตกรรมความงามสำหรับสาว 40 อัพกับ 5 คุณหมอด้านสุขภาพและความงามชื่อดังของไทย แฟชั่นโชว์ชุดพิเศษจากเซเลบสาวสวยรุ่นใหญ่ที่ยังคงความสวยและเจิดจรัสอยู่ตลอดกาล อาทิเช่น วาชินีไกรฤกษ์ กิตติกาคมสมพงษ์ นิทากิติยากร ณ อยุธยา รุ่งนภากิติวัฒน์ ฮอลลี่อมรนันท์
กิจกรรมที่ทางการท่องเที่ยวจัดในวันนี้นะคะนับว่าเป็นความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์เป็นครั้งแรกที่จัดในรูปแบบนี้นะคะที่เชิญ บุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมที่ดูแลตัวเองดีสุขภาพดีเพื่อให้มาเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยอะค่ะแล้วก็แขกที่มาในวันนี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายของทางการท่องเที่ยวอะนะคะดิฉันก็เชื่อว่าการจัดงานในค่ำคืนนี้เนี่ยจะทำให้เกิดกระแสที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แหล่งที่ว่าถ้าใครมาเที่ยวมาอะไรเนี่ยก็จะสามารถทำเรื่องการดูแลสุขภาพอะไรได้ด้วยเชื่อว่าจะสร้างกระแสได้อย่างดีอะค่ะในงานจัดการงานคืนนี้ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยสปาไทยเนี่ยโด่งดังทั่วโลกอยู่แล้วนะคะนวดแผนไทยนี่ก็เป็นที่รู้กันทั่วโลกแล้วว่าดีแค่ไหนดิฉันคิดว่าชื่อเสียงตรงนี้เนี่ยก็ ก็นำ ลูกค้ามาประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์การจัดงานในวันนี้ก็คงจะมีส่วนเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่เราอยากจะให้มาเยือนเมืองไทยมากขึ้นนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมสปาไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประจำปี 2556 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-18 สิงหาคม 2516 เพื่อเป็นการนำเสนอศักยภาพความพร้อมในการให้บริการสุขภาพและของงามของไทย รวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทย ในฐานะ Super Quality Medical and Wellness Tourism ให้แก่ตัวแทนขายธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ ภายใต้ชื่องาน Thailand Medical and Wellness Fam Trip และในปีนี้ได้รับความสนใจจากเอเจนซี่และสื่อเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นการจัดการที่สามารถตอบโจทย์ถึงความต้องการได้เป็นอย่างดี
ถือว่าเป็นการจัดงานในปีที่2นะคะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆของเราก็คือเราต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความพร้อมของประเทศไทยในเรื่องของทางด้านสุขภาพและก็ความงามโดยเราจะเน้นเจาะกลุ่มเฉพาะตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดบนนะคะเพราะฉะนั้น ในการจัดงานนี้ก็จะเน้นที่ในการเชิญ buyer คือผู้ที่จะมาซื้อกับผู้ขายของเรานะคะก็คือ seller ทั้ง buyer และ seller เนี่ยประมาณสัก50รายนะคะเชิญมาแล้วก็เราก็จะมาให้ความรู้เขานะคะให้ความรู้ในเรื่องของว่า แพทย์ของเรามีความพร้อมอย่างไรซึ่งสิ่งที่เขาอยากรู้จริงๆก็คือเรื่องของศัลยกรรมความงามนะคะเรื่องของการมีรักษาให้กันให้มีบุตรนะคะแล้วก็เรื่องของ เวชศาสตร์ชะลอวัยซึ่ง3ตัวนี้เราก็เชิญทางผู้เชี่ยวชาญแพทย์ของไทยซึ่งเรียกว่าติดอันดับหนึ่งของโลกทั้งนั้นเลยนะคะมาให้ความรู้ให้ได้พูดคุยให้ซักถามกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอ buyer ได้รับความรู้แล้วนะคะมีความมั่นใจแล้วเราก็ทำ business matching กันให้ buyer กับ seller ของเราก็คือผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้เสนอขายสินค้าของตัวเองโดยตรงกับ buyer นะคะแต่ละประเภทไปเลยนะคะหลังพอถัดจากนั้นมาอีกประมาณวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 สิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะโชว์ product ของเราก็คือให้เขาได้ทดสอบนะคะพา buyer เนี่ยไปทดสอบในทั้งส่วนที่เป็น medical เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของ wellness เรื่องของ luxury spa นะคะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตและก็หัวหินนะคะเพราะฉะนั้นก็คาดหวังค่ะว่าการจัดงานเขาเนี่ยจะประสบผลสำเร็จและก็มีประสิทธิภาพในเรื่องของการซื้อขายในเรื่องของทางด้านแพทย์และความงามในตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดบนค่ะ
ปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถือได้ว่าพร้อมรับทุกสถานการณ์เพื่อให้ธุรกิจบริการของไทยได้รับคุณภาพมากที่สุด ทั้งหมดนี้คือเป้าหมายสูงสุดเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยประสบความสำเร็จจากงานนี้
กลับเข้ามาสู่ช่วง Mart in Trend กันนะครับ
ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะเขารักษาโรคกันแบบใหม่ไม่ต้องจ่ายยากันแล้วเขาใช้
พี่ครับ ครับ
เพลงคลาสสิกเนี่ยมารักษาโรคค่ะ
ครับเวลาที่ไปหาหมอเขาจะจ่ายมาเป็นซองยาฉีกมาปั๊บกลายเป็น
ค่ะ
SD card เอา SD card เนี่ยไปเสียบกับเครื่องเล่น
ค่ะค่ะ ค่ะ
เล่นเป็นเพลงรักษาโรคได้จะเป็นยังไงนั้นต้องไปชมกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนั้นสุภีพงษ์พาณิชย์นะคะก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วงมาอินเทรนด์นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาคุยเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะนั่นเองเนี่ยไม่รู้คนอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่เกลียดการทานยาที่สุดไม่ชอบเลยและเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าธรรมชาติบำบัดดีกว่าตัวนั้นเองเนี่ยก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์หรือชากาแฟแต่จะดื่มนมตลอดนั้นไม่ค่อยคนไม่ค่อยจะเชื่อก็บอกว่าไม่รู้เรามีความรู้สึกว่าคุณพ่อแม่สอนเรามาแล้วก็เลี้ยงเราด้วยนมเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็อร่อยแล้วก็ติดนม แล้วทำไมรู้คะเลยกลายเป็นคนชอบอะไรที่มันธรรมชาติบำบัดอย่างทุกวันนี้ ตัวเองไม่เคยทานหมูหมากาไก่นะคะจะทานแต่ปลาจะทานแต่ผักหรือซีฟู้ด นั้นจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยหลายคนเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเริ่มเปลี่ยนชาวญี่ปุ่นนี้เป็นคนที่เครียดมากเขาบอกว่าไม่ไหวละตอนนี้เขาหาวิธีทำอย่างไรที่จะคลายเครียดบรรดาโรงพยาบาลต่างๆคลินิกหมอต่างๆเขาบอกว่า ด้วยความเครียดเนี่ยไม่ควรจะบำบัดด้วยการใช้ยารักษาโรคนั่นเองก็เป็นคนแอนตี้นะคะเรื่องทานยาเราต้องแก้ที่ต้นเหตุเราต้องแก้ที่ มันอะไรทำให้เกิดเหตุนั้นอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่ไม่เห็นด้วย คุณหมอของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เกิดไอเดียว่าโหมันไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องใช้ยารักษาโรคเลย เพียงแต่ใช้วิธีแจก micro SD card นะคะซึ่งง่ายมากเลย บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่หรือแม้กระทั่งประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไอ้ตัว micro SD card เนี่ยไปเสียบที่บ้านนะคะแล้วก็เปิดเพลงเบาๆเป็นเพลงคลาสสิกซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเพลงคลาสสิกหรือเพลงที่เบาๆอะไรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการช่วยรักษาโรคเครียดรักษาโรคที่เราแบบอาจจะหงุดหงิดหรืออาจจะเป็นคนใจร้อนนะคะความ hyper ของคนหลายคนเนี่ยก็จะลดลงได้แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยมีสติสมาธิแล้วก็ใจเย็นขึ้นแล้วนั้นเองบางทีถ้าฟังเพลงเร็วๆหรือเพลงร็อกรู้สึกหนวกหูแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไม มันร้อนมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเราเปิดเพลงเบาๆสังเกตไหมคะเวลาเราไปสปาหรือเวลาเราไปที่ไหนเนี่ย เขาก็จะเปิดเพลงเบาๆเพลงคลาสสิกมันผ่อนคลายนั้นตรงนี้เนี่ยมันจริงๆแล้วมันก็เป็น basic เลยเป็นเทคนิคของสปาเมืองไทยก็ทำแบบนี้เหมือนกันนั้นชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยคุณหมอก็บอกว่ายาไม่ต้องทานแล้วทิ้งมันไปเลยนะคะใช้วิธีนี้น่าจะดีกว่าหนึ่งทำให้สุขภาพดีด้วยเพราะว่ายาก็มีแต่สารเคมียาก็มีตัวอะไรมากมายนะคะซึ่งอาจจะทำให้แทนที่จะรักษาโรคที่ต้นเหตุเนี่ยกลายเป็นแค่ไปสกัดกั้นที่ปลายเหตุเท่านั้นนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งลองไปใช้กันดูนะคะเพราะว่าจะผ่อนคลายและคลายเครียดให้กับคุณผู้ชมได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณร้าน sampoong สุขุมวิท 39 นะคะ ที่บ้านพร้อมพงษ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะ และดิฉันเอิร์ธสายสว่าง
และผมดร.วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทาง TNN 24 เวลาประมาณ 17:30 น.นะครับ กับรายการ I Like ครับ
I like.
รายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ทุกด้านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ